สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีนะคะ ให้กดเข้ามาที่ New User ตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำการสมัครอีเมลทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมกดตัวนี้ นี่ให้มันขึ้นเป็นสีฟ้าแล้วกด next ทำตามขั้นตอนต่อไป แต่ว่าเรามีบัญชีอยู่แล้วเราก็ใส่บัญชีได้เลย เราก็จะมากดตรงนี้ก่อน มันก็จะขึ้นอีเมลเราตรงนี้ด้วย เราจะกดตัวนี้ แล้วก็จะกดตัวนี้ มันก็จะให้เราสแกน QR code เราก็เปิดไปที่ตัวรถก่อน พอกดเข้าไปที่ตัวรถแล้วเราก็ไปเลือกฟังก์ชันของตัว information นี่เป็นตัวนี้ ก็เลือก แล้วก็สแกนได้เลย ตัวนี้ให้เลือกเป็น 368 เลือกเป็นสีอะไรก็ได้ ส่วนตัวนี้ตอนที่เขาให้เราสแกน QR code เราก็สแกนได้เลย หน้า information เหมือนกัน มันก็จะขึ้นเป็นรหัสของ PKE ขึ้นมา ตัวนี้ก็ใส่ user อะไรก็ได้ เบอร์โทร รูปภาพถ้าเป็นของ Android จะไม่มีให้ใส่ แต่ถ้าเกิดเป็นของ iOS จะมีให้ใส่ อันบนนี้ใส่เป็นเลขตัวถัง มันจะอยู่ด้านใต้ แล้วก็ตัวนี้ใส่เป็นเลขเครื่องก็ได้ อันนี้ก็ใส่เป็นเลขเครื่องแบบนี้ แล้วก็กด submit ถ้าเกิดว่าขึ้นแบบนี้นี่คือเชื่อมต่อสำเร็จแล้ว เราก็กด confirm นี่เชื่อมต่อแล้วปุ๊บเราก็มาดูที่ตัวนี้ ทีเนี้ยตัวเนี้ยบลูทูธเรายังไม่ได้เชื่อมต่อ เราก็ต้องไปทำการเชื่อมต่อกับบลูทูธของตัวรถให้เรียบร้อยก่อน พอเราเชื่อมต่อได้แล้วมันก็จะมีตรงนี้จะเป็นปุ่มปลดล็อก นี่ปุ่มล็อก นี่เปิดใต้เบาะแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมัน ถ้าเกิดแอปจะใช้ได้บลูทูธตรงนี้จะต้องเป็นสีเขียว ตรงของการใช้ map เราจะกดเข้ามาที่หน้าสวิตช์ตรงนี้ แล้วเราก็เลือกตัว navigation ตัวนี้ มันก็จะขึ้นฟังก์ชันการใช้งาน เราก็กด connect มันจะให้เราสแกน QR code เราก็ไปกด QR code ที่หน้า interface ตัวนี้ เราก็จะเลือก connection เราก็สแกน QR code แล้วก็รวมเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นอันนี้ แล้วก็ให้เรากด mirror เราก็จะเริ่มการถ่ายทอดหน้าจอ เราก็เลือกตัวนี้ เราก็เลือกสถานที่ สมมติเราเลือกอันนี้ go ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ เราก็ต้องกดล็อกหนึ่งที กดล็อกใหม่ map มันก็จะหมุน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมากดที่สัญลักษณ์ตัวนี้ เราถึงจะล็อกหน้าจอได้ และ map ก็จะทำงานปกติ แบบนี้ไปเราจะมาดูฟังก์ชันการใช้กล้อง เราก็จะกดเข้ามาที่หน้า service ตัวนี้ แล้วก็เลือก Dash Cam เราก็ต้องสแกน QR code ตัวนี้ ซึ่ง มันจะต้องไปเลือกที่หน้า interface เหมือนกัน เป็น QR code เดียวกันกับ อันนี้ใช่ พอมันได้แล้วอ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ปุ๊บ เราก็จะสามารถเรียกดูได้ แต่ว่าเราต้องไปกด Start Record ก่อนนะ เราก็จะดูกล้องหน้าได้ ไฟล์กล้องหน้า ไฟล์กล้องหลัง แล้วก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะดาวน์โหลด เราก็ เลือก สมมติเลือกอันนี้ เราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ ก็รอมันโหลด เสร็จปุ๊บพอมันโหลดมันจะมาอยู่ที่ local video แบบนี้ เราก็กด save อัลบั้ม save สำเร็จ ทีนี้ไฟล์มันก็จะมาอยู่ในไฟล์ อัลบั้ม ก็จะได้เป็นไฟล์กล้องหน้าแบบนี้ และนี่ก็เป็นวิธีการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Zontes Smart กับตัว 368G รถรุ่นใหม่ ที่